สวัสดีค่ะ คลิปนี้ย้ำนะคะสำหรับคนที่อยากจะเป็นเจ้าของโครงการนะคะ จุดเริ่มต้นของการที่จะเป็นเจ้าของโครงการนั้น บางคนอาจจะคิดว่าต้องใช้เงินมากมายมหาศาลนะคะ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของโครงการต้องฟังกดติดตามคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ การที่เราจะเป็นเจ้าของโครงการนั้นนะคะ มันเป็นความฝันของหลายๆคนที่ฝันว่าอยากจะเป็นเจ้าของโครงการ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฝันนะคะ ที่สำหรับเจ้าของโครงการขนาดกลางเลยนะคะ เพราะว่าโครงการนี้มีทั้งหมด 28 หลังในเฟส 1 เฟส 2 แล้วก็เฟส 3 ก็คืออีก 14 หลัง การต่อยอดที่เกิดจากผลลัพธ์ในเฟส 1 เฟส 2 ทำให้เจ้าของโครงการเริ่มจากศูนย์เลยนะคะ สามารถที่จะเป็นเจ้าของโครงการทั้ง 3 เฟส ทั้งหมด 52 หลังได้อย่างไร มันเริ่มจากพื้นดินแค่ไม่กี่ไร่ คลิปที่จะพูดถึงตอนนี้สำหรับคนที่อยากจะรู้ข้อมูลจริงๆนะคะ ใครที่สนใจกดติดตามคลิปที่ 2 เร็วๆนี้ค่ะ